สวัสดีครับ ลองมองไปรอบๆตัวเราตอนนี้สิครับ สิ่งที่เรียกว่าแทบจะเป็นอวัยวะที่ 33 ของเราไปแล้ว ก็คือเจ้าโทรศัพท์มือถือ หรือสมาร์ทโฟนในมือนี่แหละ มันจำเป็นซะจนแบบ ถ้าวันไหนลืมไว้บ้านนี่คงวุ่นวายใจน่าดูเลยใช่ไหมครับ แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่าไอ้เจ้าเครื่องมือสื่อสารที่เราพกติดตัวกันเนี่ย จุดเริ่มต้นในบ้านเรามันเป็นยังไง แล้วหน้าตามันเหมือนที่เราใช้กันทุกวันนี้หรือเปล่า วันนี้เราจะลองมาคุยกันเรื่องนี้ดูครับ มาสำรวจการเดินทางของมือถือในไทย ย้อนกลับไปไกลกว่า 30 ปีที่แล้วเลย ซึ่งข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยบอกเลยว่าโอ้โห ภาพวันนั้นกับวันนี้มันต่างกันแบบคนละเรื่องเลยนะครับ โอเค มาลองแกะรอยเรื่องนี้กัน อะไรทำให้ของที่เคยแบบแพงมาก กลายเป็นของที่เกือบทุกคนมีได้
ค่ะ การได้มองย้อนกลับไปแบบนี้มันก็ทำให้เราเห็นภาพอะไรชัดขึ้นเยอะนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยีอย่างเดียว แต่มันสะท้อนให้เห็นว่าสังคมเราปรับตัวกับของใหม่ๆยังไงด้วย มีอะไรเป็นแรงผลักดัน อะไรเป็นอุปสรรค ซึ่งมันบอกอะไรเกี่ยวกับสังคมไทยยุคนั้นได้เหมือนกันค่ะ
งั้นเราเริ่มกันตรงจุดสตาร์ทเลยนะครับ ข้อมูลพาเราย้อนไปนู่นเลย ปีพศ 2529 หรือถ้าเป็นคศก็ 1986 ปีนั้นแหละครับ คือครั้งแรกจริง ๆ ที่ประเทศไทยเราเนี่ยได้รู้จักกับสิ่งที่เรียกว่า โทรศัพท์เคลื่อนที่แบบเป็นทางการ คนที่นำเข้ามาก็คือบริษัทที่เรารู้จักกันดีตอนนี้เลย AIS หรือ Advanced Info Service
อ๋อ AIS นี่เอง
ใช่ครับ ตอนนั้นอยู่ภายใต้การนำของคุณหมอสมประสงค์บุญยชัย แล้วก็กลุ่มชินวัตร ถือว่าเป็นการเปิดหน้าประวัติศาสตร์ใหม่ของการสื่อสารบ้านเราเลยนะครับ
สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ตรงนี้ก็คือ วิสัยทัศน์ของผู้บริหารยุคนั้นนะคะ คือลองนึกภาพตามนะคะ ปี 2529 บ้านเรายังไง โครงสร้างพื้นฐานต่างๆ โดยเฉพาะโทรคมนาคม มันก็ยังไม่เหมือนตอนนี้นะคะ การจะเอาเทคโนโลยีที่แบบใหม่มากระดับโลกเลยนะตอนนั้น เข้ามาทำตลาดเนี่ย มันต้องมองไปข้างหน้ามากๆเลยค่ะ ต้องเชื่อจริง ๆ ว่าสิ่งนี้มันมีศักยภาพ มันจะเปลี่ยนวิธีการสื่อสารได้ ไม่ใช่แค่ซื้อของมาขาย แต่มันคือการลงทุนกับอนาคต ที่ตอนนั้นอาจจะยังดูไม่ชัดเจนเท่าไหร่ด้วยซ้ำ
แล้วมือถือเครื่องแรกที่ว่าเนี่ย หน้าตามันก็ ไม่เหมือนที่เราคิดนะครับ ไม่ใช่เล็กๆ พกง่าย ๆ แบบนี้เลย ข้อมูลบอกชัดเลยครับว่า มันคือโทรศัพท์มือถือกระเป๋าหิ้ว หรือบางทีก็เรียก Mobile Call Phone
กระเป๋าหิ้วเลยเหรอคะ
ใช่ครับ หน้าตามันเหมือนกระเป๋าเอกสารใบเล็กๆ หน่อย มีหูหิ้วให้ถือ หรือบางทีก็ต้องติดไว้ในรถเลย แล้วน้ำหนักนี่ไม่เบานะครับ เกือบ 3 กิโลกรัม
โห 3 กิโล
ครับ ต้องเรียกว่าแบกหรือหิ้วมากกว่าพกจริง ๆ
ใช่ค่ะคำว่าเคลื่อนที่หรือ mobile ในยุคนั้นน่ะ ความหมายมันเลยต่างจากตอนนี้ไปเลย คือมันแค่หลุดจากข้อจำกัดว่าต้องอยู่ติดกับสายโทรศัพท์บ้าน แต่ก็ยังไม่ได้อิสระเต็มร้อย ยังมีเรื่องขนาดน้ำหนัก แล้วก็แน่นอนแบตเตอรี่สมัยนั้นอีก มันก็ยังไม่ได้ดีเท่าตอนนี้ใช่ไหมคะ มันคือเคลื่อนที่ได้ แต่ก็ต้องมีวางแผนนิดนึง ไม่ใช่หยิบใส่กระเป๋ากางเกงปุ๊บเดินออกไปได้เลย
แล้วที่พีคกว่าขนาดก็คือเรื่องราคาครับ ข้อมูลที่เรามีเนี่ยบอกว่าราคาต่อเครื่องนะ ประมาณ 200,000 บาท
200,000
จะให้ดูว่าตอนนั้นค่าแรงขั้นต่ำวันละไม่กี่สิบบาทเอง
โอ้โห
มันเป็นราคาที่แบบสูงมากๆ <laughs> สูงจนคนทั่วไปยุคนั้น แค่คิดก็คงยากแล้วครับ
ราคาขนาดนี้มันก็เหมือนการคัดกรองกลุ่มผู้ใช้ไปในตัวเลยนะคะ ถ้าเราลองเชื่อมโยงเรื่องนี้ดู มันไม่ใช่แค่เรื่องต้นทุนของเทคโนโลยีอย่างเดียว แต่มันสะท้อนโครงสร้างทางเศรษฐกิจสังคมตอนนั้นด้วย คนที่จะยอมจ่ายเงินเยอะขนาดนี้เพื่อซื้อเครื่องมือสื่อสารเครื่องหนึ่งเนี่ย ต้องไม่ใช่คนธรรมดาแน่นอน มันบอกสถานะทางเศรษฐกิจได้ชัดเจนมากๆเลยค่ะ
ใช่เลยครับ ผลก็คือกลุ่มคนที่ใช้ยุคแรก ๆ เนี่ย ก็เลย
วงแคบมาก
ครับวงแคบมากๆ ข้อมูลบอกว่าเป็นกลุ่มนักธุรกิจใหญ่ ๆ นักการเมือง หรือคนที่แบบมีฐานะดีมากๆเท่านั้นเลย มันเลยทำให้ภาพของโทรศัพท์มือถือยุคนั้นน่ะกลายเป็นเหมือนสัญลักษณ์คนรวยไปเลย
เป็น status symbol ว่างั้นเถอะค่ะ
ประมาณนั้นเลยครับ ใครมีใช้นี่คือดูดี มีระดับ แล้วก็แน่นอนมันถูกมองเป็นเครื่องมือทางธุรกิจที่สำคัญ ช่วยให้ติดต่อสื่อสารได้คล่องตัวขึ้น ซึ่งจำเป็นมากสำหรับคนกลุ่มนี้
ค่ะ การที่มันจำกัดอยู่ในกลุ่มธุรกิจมันก็มีเหตุผลของมันนะคะ นอกจากราคาแล้ว ฟังก์ชันหลักๆ ตอนนั้นก็คือ โทรออกรับสายใช่ไหมคะ ซึ่งมันก็ตอบโจทย์เรื่องความเร่งด่วนทางธุรกิจที่ต้องการความเร็วไม่ต้องอยู่กับที่ ต่างจากคนทั่วไปที่อาจจะยังไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น หรือยังโอเคกับการใช้โทรศัพท์บ้านตู้สาธารณะอะไรแบบนี้อยู่
แต่ในโลกเทคโนโลยีเนี่ยมันไม่มีอะไรหยุดนิ่งอยู่แล้วใช่ไหมครับ จากยุคแรกที่เป็นกระเป๋าหิ้วระบบอนาล็อก หรือที่เรียกว่า 1G เนี่ย เวลาผ่านไปไม่นานเท่าไหร่ ก็เริ่มมีการพัฒนาสำคัญเกิดขึ้น ตรงนี้แหละที่เรื่องมันน่าสนใจขึ้นจริง ๆ ก็คือการเปลี่ยนผ่านจากระบบอนาล็อกไปเป็นระบบดิจิตอล
อ๋อ เข้าสู่ยุค 2G
ใช่ครับ ที่เรารู้จักกันว่ายุค 2G นี่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมากๆเลย
ค่ะ การเปลี่ยนไปใช้ดิจิตอลหรือ 2G นี่ถือเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่เลยนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องเสียงชัดขึ้น หรือปลอดภัยจากการดักฟังมากขึ้นเท่านั้นนะ แต่ในทางเทคนิคแล้วเนี่ย ระบบดิจิตอลมันใช้คลื่นความถี่ได้ มีประสิทธิภาพกว่าอนาล็อกเยอะ หมายความว่าในพื้นที่สัญญาณเท่าเดิม มันรองรับคนใช้ได้มากขึ้น และที่สำคัญมาก ๆ คือมันเปิดทางให้พัฒนาฟังก์ชันอื่น ๆ ได้ด้วย อย่างเช่นการส่ง SMS ข้อความสั้น ๆ ที่ฮิตมาก ๆ เลยในเวลาต่อมา แล้วก็เป็นพื้นฐานให้การส่งข้อมูลแบบอื่น ๆ มันพัฒนาตามมาได้อีกค่ะ
แล้วผลจากการเปลี่ยนเป็นดิจิตอลเนี่ยประกอบกับเทคโนโลยีการผลิตทั้งชิป ทั้งแบตเตอรี่ มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ใช่ไหมครับ ผลก็คือไอ้เจ้าเครื่องที่เคยใหญ่ๆ แพงๆเนี่ยมันก็เริ่ม
เล็กลง
ใช่ครับ เล็กลงอย่างเห็นได้ชัดเลย จากที่ต้องหิ้วเป็นกระเป๋า ก็ค่อยๆ กลายเป็นมือถือขนาดพอดีมือ ที่แบบ เออ ใส่กระเป๋าเสื้อกระเป๋ากางเกงได้จริงๆสักที แล้วก็แน่นอนราคาเครื่องมันก็เริ่มลดลงมาเรื่อยๆ
อืม
ถึงจะยังไม่ถูกมากแต่ก็เริ่มอยู่ในระดับที่คนชั้นกลางพอจะมองได้บ้างแล้ว
การที่มันเล็กลงแล้วก็ถูกลงเนี่ยแหละค่ะ คือหัวใจสำคัญเลยที่ทำให้กำแพงการเข้าถึงเทคโนโลยีนี้มันค่อยๆ ลดลง จากที่เคยเป็นของเฉพาะกลุ่มมากๆ แบบ Exclusive สุดๆ ก็เริ่มขยับมาเป็นอะไรที่คนทั่วไปพอจะเข้าถึงได้มากขึ้น เป็น mass market มากขึ้น มันค่อยๆ เปลี่ยนจากของหรูกลายมาเป็นเครื่องมือสื่อสารที่มีประโยชน์จริง ๆ ในชีวิตประจำวันมากขึ้นค่ะ
แล้วจุดที่ทำให้มือถือมันแบบบูมสุดๆ ในไทยกลายเป็นปรากฏการณ์ไปเลยเนี่ย ก็คือช่วงทศวรรษ 2530 ต่อเนื่องมา 2540
ก็คือช่วง 90s มาถึงต้น 2000s นะคะ
ใช่ครับ ช่วงนั้นเลยเป็นยุคทองของการแข่งขันในตลาดผู้ให้บริการมือถือจริง ๆ นอกจาก AIS ที่เป็นเจ้าแรกแล้วก็มีรายใหญ่อย่าง dtac เข้ามาแข่ง
อ่า ใช่ใช่จำได้
แล้วก็มี Orange ที่ตอนหลังก็คือ True Move เนี่ยแหละครับ
การที่มีผู้ให้บริการหลาย ๆ เจ้าเข้ามาเนี่ยแหละที่เป็นตัวจุดประกายการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลย ประเด็นเรื่องการแข่งขันนี่น่าสนใจนะคะ มันทำให้เกิดคำถามว่าไอ้กลไกตลาดเนี่ยมันส่งผลกับการเข้าถึงเทคโนโลยีของคนทั่วไปได้ยังไง ซึ่งคำตอบจากข้อมูลก็ค่อนข้างชัดเจนนะคะว่า การแข่งขันมันผลักดันให้แต่ละเจ้าต้องพยายามหนักมาก ต้องหาทางดึงลูกค้า ทั้งพัฒนาเครือข่ายให้ดีขึ้น ออกโปรค่าโทรที่มันว้าว ดึงดูดใจ แล้วที่สำคัญเลยคือการอุดหนุนราคาเครื่อง หรือออกแพ็กเกจที่ทำให้ราคาเครื่องมันถูกลงมากๆ บางทีถึงขั้นแจกฟรีก็มีนะคะ ช่วงนั้น สิ่งเหล่านี้มันคือผลโดยตรงเลยค่ะ จากการแข่งขันที่เข้มข้น
นึกภาพออกเลยครับ สมัยนั้นนี่โฆษณาสงครามราคาโปรค่าโทรนี่ดุเดือดมาก ลดแลกแจกแถมก็สุดๆ เครื่องรุ่นใหม่ๆ ก็ออกมาถี่ขึ้น ราคาเข้าถึงง่ายขึ้นเยอะ จากที่เคยเป็นแสน ก็เหลือหลักหมื่น จนมาหลักพัน
ใช่ค่ะ
ทำให้คนทั่วไปจริง ๆ นักเรียน นักศึกษา พนักงานออฟฟิศก็เริ่มมีมือถือใช้กันได้ง่ายขึ้นมาก มันไม่ใช่แค่แข่งกันทางธุรกิจนะ แต่มันคือสิ่งที่ทำให้เทคโนโลยีนี้ มันกระจายไปถึงทุกคนในสังคมได้เร็วมาก หรือที่เรียกว่า democratization of technology นั่นเอง
ถูกต้องเลยค่ะคำว่า democratization ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเรื่องการเมืองนะคะ แต่หมายถึงการทำให้คนส่วนใหญ่เข้าถึงได้ จากที่เมื่อก่อนอำนาจในการเข้าถึง หรือก็คืออำนาจซื้อเนี่ยมันกระจุกอยู่แค่บางกลุ่ม การแข่งขันมันมาทลายกำแพงตรงนั้นลงทำให้เทคโนโลยีมันกลายเป็นสิ่งที่เป็นประชาธิปไตยมากขึ้น คือใครๆก็มีสิทธิ์เข้าถึง ใช้ประโยชน์จากมันได้ ผลก็คือจำนวนคนใช้มือถือในไทยช่วงนั้น เพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยค่ะ
แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงล่ะ มันก็หมายความว่าจากจุดเริ่มต้นที่เป็นแค่โทรศัพท์กระเป๋าหิ้วราคาแพงหูฉี ใช้แค่โทรเข้าโทรออก โทรศัพท์มือถือมันเดินทางผ่านวิวัฒนาการที่แบบเร็วและน่าทึ่งมาก ๆ ผ่านยุค 1G 2G แล้วก็มา 3G 4G จนตอนนี้ 5G แล้ว
เร็วมากจริง ๆ
ใช่ครับ มันไม่ใช่แค่เครื่องโทรศัพท์แล้ว แต่มันกลายเป็นสมาร์ทโฟน เป็นคอมพิวเตอร์พกพา เป็นศูนย์กลางชีวิตดิจิทัลของเราไปแล้ว ทำได้แทบทุกอย่างเลย
ตั้งแต่คุยกัน ทำงาน ดูหนัง ฟังเพลง จ่ายเงิน หรือแม้แต่สั่งงานเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านนะคะ การเดินทาง 30 กว่าปีนี้ มันสะท้อนภาพการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีที่เข้มข้นมากๆนะคะ จากเครื่องมือสื่อสารเฉพาะทาง กลายมาเป็นแพลตฟอร์มที่รองรับนวัตกรรม แอปพลิเคชันได้ไม่จำกัดเลย มันเปลี่ยนวิธีที่เราทำงาน ใช้ชีวิต มีปฏิสัมพันธ์กันไปแบบสิ้นเชิงเลยจริง ๆ ค่ะ
พอสรุปภาพรวมแบบนี้แล้ว ยิ่งเห็นชัดเลยนะครับว่าการเดินทางของมือถือในไทยนี่มันไม่ธรรมดาจริง ๆ จากโทรศัพท์กระเป๋าหิ้ว หนักเกือบ 3 โล ราคาเท่ารถคันหนึ่งในปี 2529 ที่มีไว้ให้เฉพาะนักธุรกิจคนรวยใช้ กลายมาเป็นสมาร์ทโฟนบางๆ เบา
เทคโนโลยีอัดแน่น
ๆ ใช่ครับ อยู่ในมือคนไทยแทบทุกคน เป็นของที่ขาดไม่ได้ไปแล้ว โดยมีจุดเริ่มต้นจากวิสัยทัศน์และการลงมือทำของคนกลุ่มแรก ๆ อย่าง AIS กับกลุ่มชินวัตรในวันนั้น
ใช่ค่ะ แล้วถ้ามองในภาพที่ใหญ่ขึ้นไปอีกนะคะ นี่ไม่ใช่แค่ประวัติศาสตร์ของอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งนะ แต่มันคือเรื่องของการวางรากฐานโครงสร้างพื้นฐานการสื่อสารที่สำคัญมาก ๆ ของประเทศเลย มันเข้ามาเปลี่ยนภาพรวมทั้งสังคม เศรษฐกิจวัฒนธรรมของไทยไปตลอดกาลเลยค่ะ ผลกระทบมันลึกไปในทุกมิติเลยตั้งแต่การทำธุรกิจ การเข้าถึงข่าวสาร การแสดงออกต่างๆ จนถึงความสัมพันธ์ส่วนตัวเลยค่ะ
เป็นเรื่องราวที่ให้บทเรียนแง่คิดเยอะจริง ๆ ครับทำให้เห็นว่าเทคโนโลยีที่เราใช้กันคล่อง ๆ ทุกวันนี้ มันไม่ได้มาง่าย ๆ เลย ต้องผ่านทั้งการพัฒนา การแข่งขัน การปรับตัวของผู้คนมานานมาก และก่อนที่เราจะจบการพูดคุยกันวันนี้ ผมอยากทิ้งท้ายคำถาม ชวนให้คิดกันต่อนิดนึงนะครับ เมื่อเรามองย้อนเส้นทางวิวัฒนาการจากกระเป๋าหิ้ว มาเป็นสมาร์ทโฟนวันนี้แล้วเนี่ย ลองจินตนาการเล่น ๆ ดูว่าอีกสัก 30 ปีข้างหน้า ไอ้เจ้าเทคโนโลยีสื่อสารส่วนบุคคลที่เราพกติดตัวกันอยู่ทุกวันเนี่ย มันจะมีหน้าตาแบบไหน ฟังก์ชันการใช้งานมันจะเปลี่ยนไปขนาดไหน แล้วมันจะส่งผลกระทบต่อชีวิตเรายังไงอีกบ้าง
น่าคิดมากเลยค่ะ
ครับ อะไรคือความเป็นไปได้ใหม่ ๆ ที่รอเราอยู่ข้างหน้า น่าเก็บไปคิดกันดูนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ
ขอบคุณค่ะ